กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน มันมาอีกแล้ว มันมากับอะไรวะ มันมากับการ buff ขึ้นฮะ คราวที่แล้วมัน buff จะเป็นโรคจิตไปละ คราวนี้มันจะ buff อะไรอีกเนี่ย บอกไม่ได้สิ เดี๋ยวก็ spoil กันหมดว่ามันจะ buff อะไรขนาดนั้น ทาจิสามขามาแล้วหมึกด้วย หมึกกล้วย นึกว่าหมึกด้วย เอ้ามันพูดถูกแล้วนี่ ใช่มันพูดถูก ก็ว่างั้นแหละ ทาจิมาแล้ว ใครที่โดนดาบของข้าฟัน มันผู้นั้น จะต้องไปคุยกับรากมะม่วง เอาจริงดิ แล้วมันเจอกันตัวอะไร ยัง แต่เอ๋ล็อกซี่เองจะล็อกให้หมดเลยมานี่มาซี่มาซี่ทาจิมา ฟันทีก็ดูดเลือดทิ้ง เชาะนี่ ตัวโดนบัฟทั้งคู่ แต่ว่าของ ล็อกซี่มันตั้งนานแล้วนะคะ ทาจิก็เพิ่งไม่นาน ทาจิขอหน่อยเถอะล็อกซี่ ขอให้ทาจิได้กินหน่อย นี่แม่หนูล็อกซี่ แหมเชิงเยอะซะเหลือเกินใครจะยอมให้นายจับเราง่ายๆล่ะทาจิ มานี่มาให้ฟันซะดีๆแม่หนู ไม่มีทางโชะโชะนี่หนีก่อนหนีก่อนหนูไม่ปลอดภัยโชะ เอ้ยขอคลิปนะคลิป คลิปต้องเป็นของทาจิ นี่ดาบของทาจิพาแล้วโดนเป็นไงล่ะ ไม่เจ็บไม่คันเลยค่ะล็อกซี่ก็ไม่ได้กลัวด้วยนี่เป็นไงล่ะล็อกซี่มีเท้าไฟด้วยเท้าไฟ นี่เท้าไฟเข้ามาสิ เฮ้ยแต่ทำไมเท้าไฟทำอะไรทาจิไม่ได้เลยอะ แน่นอนอยู่แล้วน้องสาว เพราะว่าพี่นะ จองที่สุดยังไงล่ะ ไฟขึ้นหัวอะไรไหมล่ะ มันก็ใช่ ไฟขึ้นหัวชอบเหลือเกินคำนี้ เลนดิสมาแล้วเลนดิสมาช่วยแล้วค่ะเลนดิสนี่จะเปิด map ให้ดูนี่ช่วยเลนดิสตี dark หน่อยสิ เจ้าแย่ม่วงเนี่ยนะ ได้เสมอจะตีให้ นี่ เป็นไง ขโมยหน้าด้านๆเลยอะ แต่เราก็ได้ไหมล่ะน้องเลนดิส ใช่เราก็ได้ อย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าร่วมทีมกันได้ แต่ที่จริงก็ไม่ควรหรือเปล่าคะ ควรจะให้ป่าได้นะคะ โอ้ยไม่ว่าจะป่าหรือใครก็ตามแม่น้องร็อกซี่มาแล้ว ร็อกซี่ได้ ulti แล้วมาสิเดี๋ยวจะจับโยนเข้าป้อมเลย ไม่ง่าย ไม่ง่ายขนาดนั้น เกิดอะไรขึ้นคะฟันหนูไม่เข้าแล้วไง โอ้ดูนั่นสิแม่หนูเลนดิสทำได้โอ้ดาซี่นายนี่มันเยี่ยมจริงๆโอ้แน่นอนอยู่แล้วล่ะเราคือดาซี่ ผู้มีนิ้วเพชร ชี้ทีใครก็ตายนี่เผามันลูกดึงมันมาแล้ว ไม่ได้สิโอ้โห อุ้ยเกือบตุยฟิกเกอร์หนีมันเลยอ่ะโอ้ยกลัวมันเหลือเกินตอนเนี้ยมันจะกลายเป็นโรคจิตแล้วเนี่ยทาจิเนี่ย นี่แน่นอน โรคจิตอย่างเราก็ชอบกันบวก บวกอยู่นั่นแหละ เลนดิสมาแล้วเลนดิสจะมาช่วยเลนดิสเปิด map ให้ โอ้ยน่ารำคาญเหลือเกินเมื่อไหร่มันจะทำ เสียงที่แบบน่ารักน่ารักหน่อยได้ไหม น่ารักยังไง ก็เนี่ย สุดยอดเลยเพื่อนนิ้วเพชร โอ้คว้าเขียวเลยเหรอเพื่อนนิ้วเพชรโอ้นายนี่มันสุดยอดจัดเลยเรานึกถึงนายขึ้นมาทันทีนี่จับล็อกแล้วเราซี่ล็อกโอ้ยไม่ได้หนีก่อนหนีก่อนเท้าไฟต้องรีบหนีด่วนๆนี่ฝากไว้ก่อนเถอะแม่หนูร็อกซี่ ฮะ นี่จะล็อกเข้าไปในป้อมเลย มาใกล้ๆสิ กำลังอยากได้พอดีเลยมาสิมาใกล้ๆเลยมานี่ และไอ้ทาจิเนี่ยมันโดนบัฟขึ้นมาอีก มันก็กลายเป็นตัวที่โกงสุดๆเลยสิตอนนี้ มันก็ไม่เชิงว่าโกงหรอก ถ้ามันเจอมาจ้าตัวช่ำๆหรือมันเจอตัวที่แบบ offlane แบบสายเก่งๆหน่อยมันก็สู้ไม่ได้ เห็นไหม เฮ้ยใครแอบนินทาทาจิลับหลังทาจิสู้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามชอบ ย่าอี น้องล็อกซี่ น้องล็อกซี่พี่ขอทีไม่ได้ไม่ได้เอ้ยต้องเปิดเท้าไฟวิ่งหนีไอ้ทาจิสนใจป้อมกลางหน่อยสิอ้าวไม่มีใครสนใจป้อมกลางเลยเหรอพวกนายทุกคนจะไปแต่บนอย่างเดียวเลยหรือไง ใช่พวกเราน่ะไม่สนใจอยู่แล้ว เอาเพื่อนเหนียวเพชรพูดอย่างนี้ได้ไงเพื่อนนายมีเหนียวเพชรนายต้องชี้พวกมันต้องตายสิ โอ้ยเพื่อนเราทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกลำบากใจ โอ้ยก็เหนื่อยทาจิเหมือนกันนะเนี่ยต้องมาเคลียร์คลิปกลางให้แต่ไม่เป็นไร ทาจิขอเงิน เพื่อเงิน ทาจิทำได้หมด แล้วไปยืนสามขาตรงนั้นให้เขาฆ่าได้ยังไง ช่างมันเถอะอย่าไปใส่ใจ นี่แหละ เอาเจ้าตีป้อมสิตีป้อมโอ้ flicker ออกมาไม่ตีป้อมเอาละเข้าไปอีกตีป้อมอ๋อไปตี creep โอ้โหดูมันตายแบบโง่โง่สิ นั่นแหละโง่จริงตายอย่างนั้นอ่ะสมควรละ โอ้ยขอโทษทาจิก็ไม่ได้ตั้งใจว่า จะตี creep ทาจิจะตีป้อมแต่ว่า creep มันเดินมา แล้วสัญลักษณ์ปุ่มป้อมนั้นคืออะไรทำไมไม่กดตีป้อมโอ้ยมากดไม่ติด เฮ้ยช่างมันเถอะป้อมล่างจะเสียแล้วเลนดิส ก็สู้อยู่นี่ไงเลนดิสโดนลุมอยู่ไม่เห็นเราจะสู้ยังไงป้อมแตกไปแล้วโอ้แตกไปแล้วโอ้ยโอ้ย นี่ฝากไว้ก่อนนะพวกแกบังอาจมาตีป้อมของฉันได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้วะ โอ้ลุงก็เห็นมันว่างๆลุงก็เลยตีป้อม หมึกย่างหมึกโดนป้อมย่างตาย โอ้โหมันโดนป้อมย่างอะไรขนาดนั้นเนี่ยย่างจนสุกเลยหรือไง จะเหลือเหรอแต่ไม่พอโดนลุมกระทืบยำเละเทะอีกยำหมึก อย่านะอย่าพูดถึงหมึกนะเดี๋ยวหมึกจะแปลงร่างนะ แปลงร่างตอนไหนอะหมึก เฮ้ย ทาจิก็อยากจะเห็นหมึกแปลงร่าง โอ้โอ้โอ้ลุงโอมาไม่เอาเลยลุงโอมาไม่อยากเจอมันมันเป็นตัวโรคจิตตัวหนึ่ง เดอะแฟลชเราขอ buff แดงของนายได้ไหมเดอะแฟลช ไม่ได้ โอ้ลุงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมา ฝากไว้ก่อน แหมเราขอป้อมกลางนะ เราขอป้อมกลางเถอะหมึกนี่แปลงร่างแล้วเห็นหรือยังเป็นตัวใหญ่ที่น่ากลัว The Flash อะไรแล้ว The Flash The Flash จะไปไหน The Flash ไปไหน เอาแวนทำไมมาแย่งกันอย่างเงี้ย รอตั้งนานละขอสักทีละสุภาพบุรุษอย่างผมก็ขอหน่อย จี้นิ้วชี้เข้าไปนิ้วเพชรชี้ทีหนึ่งเลือดมันหายเลยเห็นไหมเพื่อน <laughs> เอามันเลยเอามัน หมึกนี่หมึกหมึกหมึกอย่างผมนี่หมึกมาอยู่หลังข้ามาอยู่หลังผมนี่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 เอ้ยหมาฟันฟัน นี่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 ได้ตัวหนึ่งได้ใครมาโอ้ ได้ลุงแต่ลุงแก่ๆตัวหนึ่งอะเห็นใครอยู่แวบๆแถวนี้อะชอบชอบ กิ้งกือเผาโอ้ย เจอตลอดเลย อร่อยสิงานนี้ นี่ขอเถอะนะขอป้อมขอป้อม เราขอป้อมพวกนายนะ ได้ป้อมแล้วเฮ้ย ย้อนอะไรนะสอนพระเจ้านี่รู้จักเปล่านี่เอาไปกินซะนี่ นี่เอาสอนพระเจ้าไปแดกซะทาชิ ฝากไว้ก่อนนะย้อน เดี๋ยวเราค่อยมาเอาคืนนายเฮ้ย ลุงใจเย็นลุงเราคุยกันได้ ไม่ได้นะว้ายลุงคุยกับมึงไม่ได้นี่ เฮ้ยน้องล็อกซี่ย้อน สอนพระเจ้าปืนโกนปังปังปัง ไม่ถึงอ่ะไงแปลงร่างอุลตราหมึกมาแล้วชบชบชบ สวยงามแล้วก็นี่ก็โดนจับมันจับเรามันจับเราล็อกซี่มันจับเราล็อกซี่จับแล้วสวยงาม ตามด้วยเดอะแฟลตเดอะแฟลตเอีย มันจะโดนลุมอะไรขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าจะขนาดนี้ ก็ฆ่าพวกเราซะเถอะ แน่นอนแต่ขอเวลาหน่อยเฮ้ยทาจิยังไม่เกิด โอ้ยอย่าบอกไม่เกิดฆ่าขนาดนั้นตายแค่หนึ่งแหมอย่าพูดอย่างนั้นสิเราฆ่าแค่ไม่กี่ตัวเองนะ โอ้ย เอ้ยขอเถอะเฮ้ยขอตามมังกรนี่ตาแย้นี่เราขอนะ เราขอละฝ่ายตรงข้ามมึงเอาไปเลยเขาคงไม่กล้ามาเอาละเขาเจอมึงโรคจิตอย่างเงี้ย สวยงามมากดาซี่โอ้ยมันล็อกฉันมันล็อกฉันเหรอ จะ วิ่งหนีพวกเราหนี หนี หนี เกือบไปแล้วโอ้ยทาชิเกือบตายเป็นไงล่ะเพื่อน เราทำได้สวยไหม สวยงามมาก เฮ้ยเพื่อนนิ้วเพชรนายก็สุดยอดเรานับถือนายจริงๆ โอ้ยชี้ทีเดียวพวกมันเกือบตายนะเพื่อน ได้เสมอถ้ามีนายอยู่ แล้วนายจะไปไหนเราจะไปเคลียร์กลาง เคลียร์กลางบ้าบออะไรมาเอาบัฟฟ้าตรงนี้โอ้โห แล้วบอกไปเคลียร์กลางโอ้โหจะบ้าตายหูสมอง คิดได้ยังไงเพื่อนโดนลุมอยู่ช่วยเพื่อนหน่อย จัดไฟอะไรนะไปตีคลิปทำไมโอ้โหคลิปป่า นี่กาจะไม่เหลือให้ฝั่งตรงเขาได้กินเลยหรือไงไม่มีทางเขาชอบทุบนี่นี่แหละนี่ล็อกเลยล็อกซี่ล็อกแล้วล็อกไม่ให้มันใช้ได้ ทุกคนหนีไป หนีไปตาล็อกจิกมันมา ลุงไม่สนลุงจะเอากับมัน มันต้องเป็นศพให้ลุง ใจเย็นสิลุงใจเย็นเราคุยกันได้ลุงอันจ้าสอนพระเจ้าพิวพิวนี่ปืนโกน M16 นี่หมึกมาแล้ว เพียงตายโอ้โหนายสุดยอดมากเพื่อน โอ้ยแต่เพื่อนเราโดนล็อกเฮ้ยเข้ามาช่วยหน่อย โทษที เราไปไม่ทันนะเพื่อน ลุงจะเก็บมัน เอามันมาให้ลุงเก็บซะดีๆ เฮ้ย ใจเย็นสิ The Flash เราคุยกันได้ I am the Flash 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 โอ้โห แฟลชจริง แฟลชเป็นขี้เลย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บได้แล้ว ถอยก่อน ได้กินแย้ตัวหนึ่ง โอ้โห นั่นเรียกแย้ ลุงไม่ยอมปล่อยมัน ลุงจะไล่ให้สุด ใจเย็นสิลุง เราคุยกันได้ นี่เจ้านี่ ลุง เราคุยกันได้ ลุงใจเย็นลุง ลุงอย่า flicker ตามผมสิลุง ลุงต้องเอาให้สุด เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เจ้าสามขาทาจิ โอ้ย มันเหนื่อยเหลือเกิน การที่ต้องมันหนีตายอย่างนี้ นี่เป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก็สนุกดี เฮ้ย เราได้กินแย้ม่วง แล้วก็หนีตาย ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวจะเจอมังกรพ่นขี้ปากใส่เลย เอาจริงดิ มาแล้วคู่ปรับคู่กรรมของเรา มันมาแล้วโอ้โหล็อกซี่ก็มาด้วยเหรอน้องล็อกซี่ แน่นอนสิทาเชนายมานี่ให้จับซะดีๆพับโอ้ยโทษทีโอ้ย เป็นไงล่ะเพื่อน นิ้วเพชรของเราสุดยอดไหม สุดยอดที่สุดเลย อ้าวเป็นไง นิ้วเพชรของเราทำงานแล้วนะเห็นไหม ฝากด้วยเพื่อน โอ้ยฝากขนาดนี้เราขอวิ่งหนีกลับบ้านก่อน จบแปลงร่างอุลตร้าบึกมาแล้ว I am the Flash The Flash ทำไรอะ The Flash เขากำลังช่วยไงเราเพื่อนไม่เห็นเหรอ แหวนมาแล้ว จัดการมันเลยแหวนนั่นแหละสวยแหวนแหวนอย่าให้มันหนีได้แหวนเอาอีกทีแหวน แหวนเอาอีกที แหม มัน อะไรกันนักกันหนาเนี่ย I am the Flash Flash โอ้โหแฟบจริง โดนแฟบเลยนั่นน่ะจะโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเราโอ้โหมันมาเป็นกลุ่มเลยอีกจบนี่ช่วยเพื่อนก่อน ขอบคุณครับผมเป็นแค่หมึกตัวเล็กๆอย่าไล่ผมเลยตอนนี้ผมขอร้อง ไอ้ ไม่ได้เราต้องกินหมึกย่างกันวันนี้ หมึกย่างเหรอเอ้ยอย่ามายุ่งกับหมึกถอยไปอย่ามายุ่งกับหมึกนะอย่า ไล่ทาจิทำไมมันไม่มาช่วยเลยอะ ทาจิขอโทษทาจิไม่ทันได้ไปช่วยเคลียร์คลิปเลนล่างอยู่ อ้าว จากได้เปรียบจะกลายเป็นเสียเปรียบซะงั้นแล้วเหรอเนี่ย จบได้จบนะทุกๆคน เราต้องรีบจบแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราจะแพ้กัน อย่าไปสนใจมัน รีบจัดการมันซะก่อนเถอะทาจิ ทาจิจัดง่ายไม่เคยขัดนี่ย้อนไปไหนเราย้อน โอ้ยลุงก็ขัดจังเลยลุง ลุงต้องทำทุกวิธีทางเพื่อปกป้องย้อน ลุงจะไม่ยอมให้ย้อนต้องโดน โดนอะไร โดนแบบนี้ใช่ไหมเดอะเฟรด เขาผิดที่ขอทางขอโทษ โอ้โอ้โอ้โดนแบบนี้ใช่ไหมล่ะเดอะเฟรด สะดุดล้มอะไรไม่ทราบ เดอะเฟรด ไม่รู้ รู้แต่ว่าเดอะเฟรดโดนมีดผ่ากลางหัว กลางหัวอะไรอ่ะกลางขาเลยขาขาดไปข้างหนึ่ง ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆมาเอา Dark Slayer กันก่อน เอ้ยตอนนี้มันไม่ใช่ Dark แล้วมันเป็น God Slayer แล้วมันก็เป็นอะไร เฮ้ยใจเย็นสิเอ้ยแย่ อยากตายหรือไงฮะ อ้าวแล้วของเขาใครหลุดไม่รู้ไม่สน รู้แค่ว่ามันมีคนตายนี่มันต้องมีคนตายเพราะโดนนิ้วเพชร สวยงามมากเลยเพื่อนนิ้วเพชรของนายนี่มันสุดยอด เอาอีกเราอยากได้มันอีก ไม่ได้ลุงก็ไม่ปล่อยให้มันหนีไปได้หรอก ลุงอะไรล่ะลุงใจเย็นลุงคุยกันได้ลุงเราคุยกันได้ลุงลุงโอ้โห นี่โอ้โหโยโยโย โยโยเลนดิสไปยืนทำไมตรงนั้นเลนดิส ทำไรได้เวลาเข้านอนโอ้ยเตือนอีกแล้วรำคาญเหลือเกิน ได้เวลาเข้านอน แหวนซอยซอยสุภาพบุรุษจะผมต้องซอยซอยแล้วก็ซอยครับฟู เป็นไงล่ะได้กินเลยครับฟู triple kill แล้วทาจินายจะไม่ ชมเราหน่อยเหรอเฮ้ยแวนเพื่อนรัก นายนี่มันสุดยอดจริงๆเฮ้ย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 ดูเฮ้ยเพื่อนดูด้วยนายต้องมาดูด่วนๆเลยเพื่อนไม่งั้นนะย้อนซอยป้อมพวกเราแตกแน่เอาแตกไปแล้ว เฮ้ยย้อนนายจะหนีไปไหนเราจะไล่นายให้สุด เราจะไม่ปล่อยนายแน่นอนย้อน ย้อน นายจะไปไหนล่ะย้อน เอาให้สุดเลย ยังไง ยังไง เกิดพอดีอ้าวเป็นไงล่ะสวยไหมล่ะทาจิ นั่นแหละบังอาจมาตีป้อมของพวกเราอย่างนั้นเหรอฮะยอน ครับฟู ฟู ฟูนี่นิ้วเพชรเป็นไงล่ะเพื่อนทาจินิ้วเพชรเราแรงไหม แรงมากเพื่อน เราก็พยายามจะเอา God Slayer ให้พวกนายนะ แต่แย้ม่วงนี่ต้องเป็นของพวกเรา โอ้ข้างบนเกิดกันประชดประชันกันครับคุณผู้ชม ระหว่างนิ้วเพชรตะลุงและร็อกซี่ เอานิ้วเพชรฆ่าร็อกซี่ไปแล้ว เอาแหวนก็ฆ่าตะลุง โอ้โหงานนี้ไฟกันเมามัน เอานิ้วเพชรดงแย้ฆ่าเอา เกิดการเมามันข้างบนสุดยอด แหวนก็ฆ่าแย้เพื่อแก้แค้นให้นิ้วเพชรถูกไหมเพื่อนถูกแล้วเฮ้ยผิดเสียง โอ้ขอโทษเราพูดผิดเสียงเองโอ้แล้วจบเกมแล้ว เหนื่อยเหนื่อยกว่าจะฆ่า God Slayer ได้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับยังไงช่วงนี้อากาศ ฝุ่นเยอะเนาะก็เพื่อนๆออกไปไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ
This is the